ช่องแตงโมแฟมิลี่นะคะ วันนี้ก็จะมา รีวิวรูบิกอันเก่ากับอันใหม่แล้วก็ จะมาทำธงชาติประเทศลาวกับประเทศญี่ปุ่นด้วยค่ะ รีวิวอันเก่าก่อนเนาะนี่ค่ะอันเก่า อ่าแล้วก็อันนี้ อันใหม่นะคะ อันใหม่ของเราจะมีแบบนี้อันเก่าของเราจะไม่มีนะคะมาเริ่มทำประเทศลาวกับประเทศญี่ปุ่นได้แหละ ประเทศลาวนะคะ ประเทศลาวเราจะเป็นอันเก่านะ ประเทศลาวเราจะเป็นอันเก่า ประเทศลาวโอเค อันนี้ประเทศจะทำประเทศญี่ปุ่นแล้วนะทุกคน ประเทศญี่ปุ่น นี่ค่ะเสร็จแล้วประเทศญี่ปุ่น อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ